นี่เรามา feel ไหนวะเนี่ย
วันนี้ก็จะมา
โอ้
ที่บนที่สูง อากาศดีบริสุทธิ์
บรรยากาศที่พักนะสิงโตเป็นไงบ้างที่พักเราทะเลหมอกเลยนะเนี่ยเราอยู่สูงกว่าเมฆอยู่หรือเปล่าดูดิ
อุ้ย
อะไรก็อะไรมาน่ะอะไรมาน่ะ
มันมาเร็ว มาแล้วหมอกมาแล้ว
หมอกวิ่งมาเลยเหรอ
โอ้ยแอบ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 โอ้ยหนาวแน่นอน
โอ้โห หมอกมาหาเราแล้วเมฆมาหาเราแล้วสิงโตโอ้ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ
โคตร เลยอ่ะ
โอ้ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย10 โมงนะ10:30นะเนี่ย
10 โมง
เวลา10:30นะ
โอ้
เหมือนอยู่ใน
ยข้างล่าง
เมฆเลยนะมีบ้านตรงนี้ไหม
อยากเลย
เอออยากอยู่ตรงนี้ไปเลยเนาะ เนี่ยเป็น
อ๋อบ้านทรงมีปล่อง
บ้านทรงอังกฤษเลย ทรงบริติชเลยทรงเนี้ย จะทาสีขาวแล้วมี ซี่ๆแบบนี้แล้ว
แรง
ทาอย่างนี้เนี่ยคือ อาคารทรงอังกฤษแท้เลย ยุคที่อังกฤษมาตั้งฐานทัพตอนนี้เป็นโรงแรม
เออ
ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นโรงแรมด้วยโรงแรมแต่เมื่อก่อนละ ทรงบริติชเขาเรียก smoke house เราสังเกตอาคารลักษณะนี้นะคืออาคารทรงอังกฤษเลย อาคารแบบเนี้ย สมัยก่อนอาจจะเป็นบ้านพักของคนงานอะไรเงี้ย
งานก่อสร้าง
ก่อสร้างที่เขามาอยู่ แต่มันจะเป็นทรงนี้หมดเลยหลายๆที่